ลาลาฮัลโหล say hi สวัสดีนะคะทุกคน ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพร PerfectClipZ A อย่างเช่นเคยค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแพรจะมาทำการรีวิว skin ให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็เห็นขาไหมคะตรงนี้ ให้ทายว่าเป็น skin อะไรอ่ะไม่ได้ต้องทายนะคะ skin นี้เนี่ยคือ skin ของนักเต้นหญิงนั่นเองนะคะ หรือว่าแดนเซอร์สาวนะทุกคน ก็อันนี้เนี่ยคือเพื่อนๆนะคะ บอกว่าอยากจะให้แพรรีวิวเยอะมากๆนะคะ ในคลิปคุณย่าแมรี่นะที่แพรเนี่ยได้ปล่อยไปเมื่อล่าสุดนะคะถัดจากคลิปนี้ก็สามารถไปลองดูได้นะคะ คือคอมเมนต์แบบว่าเยอะมากๆนะว่าอยากจะให้แพรเนี่ยรีวิว skin นี้นะคะ คือไม่ต่ำกว่า ห้าหก คนเออก็น่าจะเยอะแล้วนะคะสำหรับช่องของแพรนะ ก็เดี๋ยวแพรนะคะจะมารีวิวให้ดูกันก็แล้วกันนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูด้วยนะคะ ว่ามันสวยหรือไม่สวยอะไรยังไงนะ แพรจะให้ดูทั้งกราฟิกสูงกราฟิกการแสดงกราฟิกต่ำนะคะ แม้กระทั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่หรือว่าห้องโถงเล็กอะไรแบบนี้นะคะ แพรจะให้ดูแบบละเอียดเลยเนาะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ แพรเนี่ยก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยดูตรงหน้าโปรไฟล์ก่อนค่ะ ถ้าเราเอาตัวละครไว้ตรงหน้าโปรไฟล์มันจะสวยหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนค่ะทุกคน นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาดูแบบว่าละเอียดละเอียดเลยนะคะ ก็สามารถมาส่องแพรได้นะคะใน ไอ ดี สามศูนย์ศูนย์ห้าเก้าหนึ่งสามเก้า ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเป็นเพื่อนกับแพรก็สามารถแอดมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนยังไม่เต็มนะ เพื่อนก็มี เจ็ดสิบห้า นะคะ ใกล้จะเต็มแล้วอีกเอ่ออีก สามสิบสี่สิบ กว่าคนนั่นแหละค่ะทุกคน ก็สามารถแอดมาได้นะคะ ก่อนที่เพื่อนแพรจะเต็มนะ และถ้าเพื่อนเต็มแล้วเนี่ยแพรนะคะ ก็จะทยอยคนที่ไม่ชอบ on นะคะ หรือว่า on สามวันขึ้น สองวันขึ้นแพรก็อาจจะลบเพื่อนทิ้งนะคะ ก็ on กันด้วยล่ะนะคะทุกคนถ้าไม่อยากโดนแพรลบเพื่อนทิ้งนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเออคนอื่นที่อยากจะมาแอดแพรเนี่ยก็จะได้แอดด้วยเนาะ อ่านะคะทุกคนจะเป็นประมาณนี้ลองมาส่องกันได้นะ ส่วนในห้องนะคะแพลเนี่ยจะให้ดูเป็นกราฟิกสูงจะเอากราฟิกสูงเป็นหลักนะคะ เพราะว่าแพลทำในคอมเนาะ แล้วก็กราฟิกต่ำเนี่ยเดี๋ยวแพลให้ไปดูกันในเกมนะคะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแบบว่ามานั่งหน้าห้องล็อบบี้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรอกมั้ง หรืออาจจะมี <laughs> โอ้โหถ้ามีคือสุดยอดเลยนะคะทุกคน โอเค นี่นะคะก็จะเป็นเอ่อมุมมองในห้องใหญ่นะคะ นี่น้องมาเดินในห้องแบบว่าห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมันจะสว่างนะคะ กว่าห้องเล็กๆนะทุกคน นี่ค่ะ นี่จะมีเตาไฟตรงนี้แล้วก็แบบสว่างอ่ะทุกคนนะคะ เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวแพรวเนี่ยจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูห้องโถงเล็กค่ะ หรือว่าเป็นห้องเอ่อพันจิ๊กซอว์นะคะทุกคนน่าจะประมาณนั้นนะ แพรวไม่ได้ใช้ห้องนี้นานมากเลยนะคะ สลับทำนองกันดีกว่าค่ะ นี่ห้องนี้ใครจำได้เอ่ยว่ามันซื้อมากี่จิ๊กซอว์นี้แพรวลืมไปแล้วนะคะ ว่าแพรวซื้อกี่จิ๊กซอว์นะ น่าจะประมาณพันห้าจิ๊กซอว์มั้งคะ โอเค หุยคิดถึงห้องเก่าอ่ะทุกคน ดูดิ คือเป็นห้องที่แบบตกแต่งได้แน่นมากๆเลยนะคะ ส่วน skin นะคะ ในห้องโถงที่ค่อนข้างที่จะมืดแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถกลบเกลื่อนความสวยของ skin นี้ได้เลยนะคะทุกคน บอกเลยว่า skin นี้เนี่ยสวยนะคะ สวยถูกใจเพื่อนๆเนาะ แต่สำหรับแพลนะคะ skin นี้เนี่ยแพลรู้สึกว่า เออค่อนข้างจะสมเหตุสมผลกับ skin ม่วง แต่ว่าแพรรู้สึกนะว่า skin ม่วงอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกว่าสวยกว่า skin นี้หรือเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นมุมมองของแพรนะคะ เพราะว่าแพรเนี่ยเป็นคนที่ชอบเออ skin ที่เอฟเฟกต์เยอะๆ อลังการปังๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอฟเฟกต์น้อยนะ แล้วก็เหมาะสำหรับการจุกนะคะสำหรับคอมที่ frame rate น้อยอะไรแบบนี้เนาะ จะได้ไม่กระตุกนะคะ skin นี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่เออ frame rate น้อยๆกระตุกกระตุกอะไรแบบนี้แหละนะ หรือว่า lag ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูนะคะในการเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งขอเป็นฝึกซ้อมเดี่ยวนะคะ ฝึกซ้อมเดี่ยวเนี่ยแพลขอเป็นด่านที่แบบว่าให้เห็น skin ได้ชัดๆละกัน ด่านไหน skin แบบว่าสวยๆชัดๆบ้างนะ อ่ะ นี่ละกันนะคะ ด่านโบสถ์สีชาติค่ะ มีอะไรอะไรมารีวิวเนี่ยก็ต้องรีวิวโบสถ์สีชาติอยู่แล้วนะคะสำหรับช่องแพลเพราะว่าโบสถ์สีชาติเนี่ยมันสวยเนาะ แต่มันไม่มีด่านอรุณรุ่งแล้วนะคะดูทุกคนให้เราเลือกนะแพลก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมไม่มีอ่ะเสียดายมากเลยเพราะด่านนั้นสวยนะคะและสว่างด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครกันเลยดีกว่านะคะ เป็นนักเต้นหญิงค่ะ แล้วก็ดู moment นะคะ ในการที่น้องเนี่ยมาอยู่ในหน้า map นะทุกคน เป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ กับแม่บ้าน โอ้โห มายืนกับแม่บ้านก็สวยนะคะเนี่ยม่วงๆเหมือนกันเลย อันนี้เนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะสำหรับห้องโถงเป็นแบบว่าห้องตู้ปลาเท่านั้นนะคะทุกคน อ่าแพลก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะพ่อบ้านแม่บ้านใหม่นะคะสำหรับห้องตู้ปลาเนาะ โอเค ก็ลองไปดูกันได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามาโฟกัสที่ skin กันก่อนค่ะ เออวันนี้เนี่ยหลุดโฟกัสไปเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะจะเป็นรูปร่างหน้าตาของ skin นะคะ ในกราฟิกสูงแล้วก็ในด่านที่ค่อนข้างที่จะสว่างอย่างเช่นด่านของเออโบสถ์สีชาติอะไรแบบนี้เนาะ ขอทำการปิด เอ ไอ ก่อนนะคะทุกคน นี่เรากำลังจะเดินไปเจอ เอ ไอ เอ่อ Hunter หรือเปล่าเนี่ย อืมทำไมม่วงจังเลย น่าจะอยู่ข้างในโบสถ์เปล่า อ้าว อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะ นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งเอ่อในการรีวิว skin ชั้นดีเลยนะ เห็นไหมคะ skin เนี่ยก็จะมีความแบบว่าสวยงามนะ มีออร่าอยู่เอออยู่สักประมาณสามจุดเลยด้วยกันนะคะ ที่แพลเห็นนะในตอนนี้ก็คือจะมีตรงหน้ากากนะคะ หน้ากากตรงตานี้เนี่ยแพลไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า Mad Eye ได้ไหม <laughs> อันนั้นน่าจะเป็นคุณลุง Mad Eye นะทุกคน แล้วก็ตรงเอ่อหน้าอกไม่ใช่สีตรงสร้อยคอนะคะ จะมีเป็นคริสตัลค่ะ หรือว่าเป็นเพชรนั่นเองเนาะเออมันเหมือนเป็นแบบว่าอัญมณีอะไรแบบนี้นะคะ นี่เป็นอัญมณีสีม่วงเหมือนแบบว่านักแสดงหนังอะไรแบบนี้เลยอะแกมันดูสวยงามยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงสะโพกค่ะนี่ตรงสะโพกนะคะ จะเป็นเหมือนสมุดนะคะ ที่ติดลูกตาอยู่นะ เป็นลูกตาที่แบบว่ามีออร่า ลูกตาขยับได้เลยนะคะ กระดิกไปมานะ นี่มองบนมองนู่นมองนี่นะคะทุกคนมีออร่าประมาณนี้นะคะสำหรับเออ skin นี้นะ แล้วก็ส่วนตัวนะคะ ใครชอบบ้างเอ่ยแพลนะคะ รู้สึกว่าเออแบบว่า skin ทองเอ้ย skin ม่วงอันนี้เนี่ยมันออร่าค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเพื่อนอยู่พอสมควรเลยนะคะเออก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแพลชอบแค่ตรงออร่าค่ะ ส่วนตรงดีไซน์เสื้ออะไรแบบนี้นะคะ แพลรู้สึกว่านะก็ สันทัดดีนะคะทุกคนพอเวลาแบบจุกอะไรแบบเนี้ยมันดูสบายตาดีอะทุกคนนี่พอเราเราวิ่งจุกเราก็จะเห็นแค่ข้างหลังใช่ไหมคะ นี่อะไรแบบนี้ลองทำแบบจุกให้ดูอ่าประมาณนี้นะคะทุกคนก็เห็น skin ได้อย่างเออชัดเจนแล้วก็ทั่วถึงนะคะสวยอะบอกเลยว่าสวยนะคะน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนอยู่นะโอเคเดี๋ยวแพลวนะคะจะให้ดูเป็นกราฟิกต่ำบ้างนะคะทุกคนหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้กราฟิกต่ำนะคะเพราะว่าคอมอาจจะแบบไม่ไหวกับกราฟิกสูงอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ดูกราฟิกต่ำกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปกราฟิกการแสดงเนาะโอเค นี่นะคะก็จะเป็นกราฟิกต่ำนะทุกคนคือแบบว่าค่อนข้างที่จะฟุ้งพอสมควรเลยนะคะแต่ว่ากราฟิกต่ำเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะแบบว่าเห็นออร่านะคะของ skin ได้น้อยนะแต่มันเหมาะสำหรับเอ่อคอมของใครนะคะหรือว่าโทรศัพท์ใครเนี่ยที่ lag ๆนะคะนี่ใช้กราฟิกต่ำในการเล่นเนี่ยก็คือดือเลยนะทุกคนประมาณนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูกราฟิกการแสดงนะคะ กราฟิกการแสดงเนี่ยแพลคิดว่านะ ก็ต่างจากกราฟิกต่ำนิดหน่อยนะคะเป็นไง อืมแค่นี้เองนะคะทุกคน ก็สำหรับกราฟิกต่ำกราฟิกสูงนะคะสวยเหมือนกันเลยนะคะทุกคนสำหรับ skin นี้นะเพราะว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ที่ไม่ค่อยมีออร่าอะไรมากมายอยู่แล้วนะคะนี่ แต่ว่าแพลนะคะไม่ค่อยชอบกราฟิกต่ำเท่าไหร่นะก็เลยจะใช้กราฟิกสูงนะคะในการทำเอ่อ cast เกมอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่ากราฟิกต่ำเนี่ยพอเวลาทำอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะนี่ต้องกราฟิกสูงนะโอ้โหดูมีแสงมีเงามีนู่นมีนี่นะคะแล้วก็ skin ดูมืดขึ้นด้วยนะเออก็เป็นปกตินะคะของกราฟิกสูงนั่นเองเนาะแล้วก็ดูด้านหลังค่ะทุกคนอุ้ยแพลลืมให้เพื่อนๆดูด้านหลังเลยแบบชัดๆด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะนี่แล้วก็เออมีความแบบว่าผมสั้นนะคะผมสั้นแต่สวยแบบเป็นลอนๆด้วยนะคะทุกคน นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตรงตาเดี๋ยวแพลให้ดูตรงตานะคะทุกคน คือมันแบบว่า ยังไงอะ พูดไม่ถูกอะ <laughs> เป็นตาสีทองนะคะแล้วก็มีเหมือนอะไรอะน้ำไหลออกมาด้วยนะคะทุกคน เออสวยน่าดูเลยนะ skin นี้ใครที่ชอบบ้างคะถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะแล้วหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เพื่อนๆเนี่ยไปดูรีวิวของคนอื่นมานะคะก็ขอบคุณนะคะที่มาอยู่เออมาดูในช่องของแพลวนะแล้วก็ที่ ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คืออย่าลืมนะคะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยนะทุกคนเพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นนะคะก็ขอบคุณนะคะที่มาเอ่อดูในช่องของแพลวนะเดี๋ยวแพลวเนี่ยจะพัฒนาช่องนะคะแล้วก็จะขยันตัดต่อให้มากกว่านี้นะโอเคไปแล้วนะจ๊ะเจอใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย แง่ โอ้โหเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันนะคะทุกคนแพลวคิดว่านะคลิปนี้มันต้องถึงสิบนาที <laughs> คือยังไงอะต้องให้ถึงสิบนาทีไหมเออทุกคนเดี๋ยวแพลวนะคะ ไปพับไม้เล่นดีกว่านะเอ้ยไปหา hunter ดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเรา teleport ไปหาผู้ล่านะคะ อืม นี่ ว้าว อ้าว เราเจอแมรี่นะคะ ว่าแล้วเขาอยู่ในโบสถ์จริงๆด้วย <laughs> โอเค ไม่ต้องเสียเวลามากเลยเนาะ งั้นไปเลยนะจ๊ะ ถ้าใครที่อยากดูคลิปของแพลวอยู่ก็คอมเมนต์มา บ๊ายบาย